สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์หรือ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ และจะบอกด้วยว่าช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภหรือไม่หากมีโชคมีลาภโชคลาภของท่านจะมาจากไหนมารับฟังกันเลยค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีเมถุนปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านจะค้นพบทางแก้ทางออกค่ะหรือแม้แต่งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นความคิดลื่นไหลไอเดียดีท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างค่ะมีการจบจากสัญญาเก่าสัญญาเดิมได้เริ่มต้นทำสัญญาใหม่อาจจะเป็นการเซ็นสัญญากับ เจ้าเดิมหรือว่าเซ็นสัญญากับเจ้าใหม่เป็นช่วงที่ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่นะคะจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบค่ะช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดทั้งวันนะคะตลอดเวลาวันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดต้องทำนั่นทำนี่ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆยุ่งทั้งวันและที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบนะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านใดที่มีนัดหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวให้ท่านนั้นระมัดระวังนะคะการผิดนัดเลื่อนนัดคนที่ท่านนัดหมายด้วยมาไม่ตรงตามกำหนดเวลาหรือว่าการนัดหมายต่างๆมีการเลทเลื่อนล่าช้าตัวท่านเองก็ระมัดระวังจะไม่สามารถไปตามที่นัดหมายได้ตรงตามกำหนดเวลาและระวังท่านจะไม่ทำสามารถทำตามที่ท่านได้รับปากเอาไว้ได้ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้จะทำอะไรก็ตามนะคะขอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบและรัดกุมทุกๆเรื่องอย่าได้ประมาทการทำงานหรือว่าการนัดหมายโดยเด็ดขาดท่านจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นต้องติดต่อกับคนเพิ่มมากขึ้นมีเรื่องให้ท่านต้องเร่งดำเนินการอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะและจะมีการเจรจาต่อรองผลประโยชน์บางอย่างภาระเพิ่มมากขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวแน่นอนค่ะปัญหายังคงมีมาเรื่อยข้อดีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะแก้ไขได้และแก้ไขได้ไว เพราะมักจะเป็นปัญหาที่ท่านนั้นคุ้นชิน เป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ท่านได้เคยสัมผัสมาแล้ว ช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้น แต่ท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจ ท่านจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำงาน มากขึ้น ไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าเบื่อๆเซ็งๆ ไม่อยากทำงาน บางวันถึงขั้นอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะลาออกจากการทำงานกันเลยทีเดียวค่ะ การทำงานของท่านในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ดั่งใจติดๆขัดๆ แต่ช่วงนี้การงานราบรื่นขึ้น ปัญหาต่างๆก็แก้ไขได้ไวขึ้น ตัวท่านเองก็มีพลังในการทำงานเรียกได้ว่าพร้อมสู้พร้อมลุยเลยล่ะ การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราบรื่นขึ้นนะคะ และที่สำคัญหากท่านคาดหวังสิ่งใด ถ้าท่านลงมือทำท่านจะทำสำเร็จ ได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือแม้แต่เรื่องของการเงินไกล่เกลี่ย หรือไม่ก็เจรจาต่อรองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ผลงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่น คนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น งานให้โชคให้ลาภ คนจะชื่นชมและให้เกียรติท่านพูดถึงท่านในทิศทางที่ดีๆนะคะ ที่สำคัญท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำ เจรจาต่อรองซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ หากค้าขายลูกค้านิยมชมชอบท่านจะขายดี ลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า ลูกค้าจะช่วยท่านแชร์สินค้า หรือว่าแชร์ร้านค้า เขาจะแนะนำกันปากต่อปากบอกกันปากต่อปาก เหมาะแก่การกระตุ้นยอดขายหรือว่าจัดโปรโมชั่นขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมากเกินไป อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเผลอไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟัง ระวังเขาจะนำไปบอกต่อ ระวังคนเอารัดเอาเปรียบคนหลอกลวง ท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังในช่วงนี้ ระวังคนไม่มีสัจจะวาจาคนไม่ทำตามคำพูด ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบจะทำอะไรก็ตามนะคะ จะต้องมีหนังสือสัญญาทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองและหากค้าขายถ้าจะรับออเดอร์จากลูกค้าก็ต้องพูดคุยให้ชัดเจน มีการเก็บค่ามัดจำทุกครั้ง เพื่อป้องกันลูกค้าเทออเดอร์ไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ อย่าใจอ่อนขี้สงสารนะคะ ระวังเดือดร้อน เพราะเจอคนไม่รักษาคำพูด ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆในช่วงนี้ ข้อดีนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ไม่น่าวิตกกังวลใจนะคะ เพราะท่านจะมีข่าวดีๆด้านการเงินค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมา ท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จ ได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ได้เงินที่ท่านรอคอยค่ะ ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม และจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงินมีผู้ใหญ่ใจดีให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆ หากท่านเป็นผู้ที่มีอายุยังน้อยหรือว่าอยู่ในวัยกำลังศึกษาเล่าเรียน หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ เรียกได้ว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับ หมุนเงินไม่ค่อยทัน ช่วงนี้ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น ท่านจะมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินต่างๆค่ะ อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ หากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะมีทางแก้ทางออกทุกครั้ง บางท่านมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง มีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ หากท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตาม ถ้าท่านลงมือทำและเข้าไปหา ท่านจะได้เงินนั้นมาแน่นอนค่ะ ท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้ท่านขายของเก่ง ท่านจะมีวิธีพูดคุยให้ลูกค้านั้นตัดสินใจซื้อสินค้าได้ไวขึ้น ท่านมีเสน่ห์ในการพูดคุยเจรจาต่อรองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่คนรักและเมตตา มีมธุรสวาจาในการพูดคุย เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ผ่อนผันหนี้สิน ส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายช่วงนี้ ท่านมีดวงจะต้องใช้จ่ายไปกับงานค่ะ เช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม ซ่อมแซมอุปกรณ์การทำงาน ปรับปรุงสถานที่ทำงาน ซื้อของใช้ส่วนตัวบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งของที่ท่านจำเป็นต้องใช้ มีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วยนะคะมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่แตกหัก หรือว่าชำรุดพังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ท่านจะได้นำเงินไปทำบุญหรือว่าได้เข้าร่วมพิธีกรรมอันเป็นสิริมงคล จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับบ้าน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง รายจ่ายค่อนข้างที่จะจุกจิกพอสมควร แต่ว่าโดยภาพรวมการเงินถือว่าไม่น่าเป็นห่วง มีโชคลาภด้านการเงิน แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หลักๆจะมาจากงานจากการลงมือทำจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงในรูปแบบใดก็ตาม อย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้หวังรวยจากการทำงานค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอม คนรักและเมตตา หากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะและหากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ก็ขอให้ท่านนั้นเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าเห็นโปรไฟล์ดีโอ้โหติดต่อพูดคุยกันทันทีไม่ได้ค่ะ ระวังนะคะจะเจอคนมีคู่หรือว่ามีคนคุยแล้ว ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่นเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ แต่ท่านจะต้องหนักแน่นรักเดียวใจเดียวนะคะ ช่วงนี้อย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมอันดีเด็ดขาด เพราะช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะมาที่สุขภาพร่างกายของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายนะคะ พยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆ และที่สำคัญการเจ็บป่วยของท่านในช่วงนี้มักจะเกิดจากที่ว่าท่านทำตัวเองก็คือว่าไม่รักษาสุขภาพนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเป็นโรคภัยที่อาจสามารถรักษาหายนะคะ แต่ก็ทำให้ท่านนั้นอาจจะเสียการเสียงานหรือว่าไปไม่ทันนัดอะไรประมาณนี้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน และทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง มีความสุขความเจริญ ให้ท่านนั้น พบเจอแต่คนดีมีเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู สวัสดีค่ะ